ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจให้ตายให้เสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองคิดดูก็เลยยิ่งช้ำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลอกหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค้น สุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูเคยดูนึกว่าเธอสูงดี นึกว่าเธอสูงอ่ะ ดูสิต้องนั่งเต้นด้วยเลยไหม
Come on, hey, hey, baby, stop, yeah, stop,
ถ้าอาจจะเสียวนิดหน่อยนะฮะ
หากว่าใครเข้ามาหลอก
เข้ามาหลอก
ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิดทำไมคะไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน ไม่จริงคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
ขอต้อนรับคุณมัมลาโคนิกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือนี่เรางงนะตุ๊กกี้บอกเดี๋ยวจะเปิดตัวเพื่อนในวงการบันเทิงเราก็คิดว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเอ้าทำไมกลายเป็นพี่มัมลาโคนิกแล้วไม่สนิทสนมกันตอนไหนยังไง
เขามาอัดรายการชิงร้อยหลังจากอัดชิงร้อยเนี่ยเราต้องไปงานคู่กัน
อ๋อมีงานโชว์ด้วยกัน
แถวศรีนครินทร์ค่ะก็ให้เกียรติมัมลาโคนิก นี่พูด4 ชั่วโมงครึ่ง
เข้าใจ เคยได้ยินพี่มัมพูดไม่หยุดเลย
พูดเยอะพูดเขาเลยคิดในป้าเงียบหน่อยสิ
ใครมาเรียก
พอครั้งที่หนึ่งป้าไม่หยุดปุ๊บนี่คุณลุง
เออเขาเรียกลุง
เรียกลุงหยุดเลยสิ
เงียบกิ๊บเลย
เออว่าไงหลาน
หลังจากนั้นก็เลยเป็นลุงหลานสนิทกัน
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นลุง
วันแรกที่เจอเนี่ยถูกใจอะไรในตัวตุ๊กกี้คะมัม
เป็นคนที่คุยกับเราได้นานมากที่สุด
หนูเป็นคนคบคนที่ใครเปิดมาหนูจะโอเคมาก
เออเออ
คำว่าเปิดมาคือไอเนี้ย ตุ๊กกี้เหรอตุ๊กกี้นะ
เออ
มัมมัมชื่อมัมอะไรนะ อ๋อมัมลาวงการไม่ใช่มัมลาโคนิกชื่อมัมลาวงการ
นางตั้งให้นางตั้งให้เพราะว่าแล้วพี่มัมก็ชอบมากด้วย
ตั้งให้เขาตั้งให้
หลังๆเห็นมีรับงานโชว์ด้วยกันด้วยเนี่ย
คือจะบอกว่าถ้าฟังคนร้องเพลงเพราะ
เออ
ต้องจ้างนักร้องไป
ฮะ
อ่า
แต่ถ้างานนั้นน่ะมีเด็กเล็กมีคนอยากขำกันบ้างก็จ้างตลกไปคู่
อืม
เออ
แต่บังเอิญว่าสองคนเนี้ยสามารถร้องเพลงและเต้นแล้วก็คู่กันได้
เออ
ความแตกต่างตรงนี้ทำให้เราเนี่ยมีงานคู่กัน
เออ
ใช่ค่ะกี่โชว์
เห็นบอกว่าไปร้องเพลงให้กับงานบุญที่อุดรของตุ๊กกี้
ขอบพระคุณ งานเขาเป็นงานเล็กๆกันนะคุณพ่อสร้างบขสฮะ
เป็นงาน <laughs>
จริงพี่ก็ไปช่วย
เขาเรียกว่าสถานที่รอรถ
สถานที่รอรถ
เป็นพระป่าเรียกรายเงินแบบขายบัตรแล้วเอาบัตรนั้นมาสร้าง
โอ้ คนแน่นมาก
อืม
คนแน่น
ที่อุดรธานีก็ได้คุณมัมคุณไม้
พี่ลมพร
พี่ลมพรไปช่วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวล่าสุดพี่ตุ๊กกี้กำลังจะมีโชว์อีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ให้พี่มัมขึ้นเวที
อืม
ไม่ได้
ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ขึ้นค่ะเพราะว่ามันมีคอนเซ็ปต์ต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ของอีสานเท่านั้น
อืม
14 15 16 กุมภาพันธ์ค่ะขายบัตรยังไงติดตามได้ค่ะเดี๋ยวบอกกล่าวกันอีกที
วันนี้เราถามตุ๊กกี้ด้วยคำถามสุดท้ายเลยแล้วกัน
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะทำงานเยอะไปอย่างเงี้ยอีกนานเท่าไหร่
หนูไม่ทำงานหนักนะพี่ม้า
ฮะ
อืม
หนูเป็นคนทำงานเยอะ
ค่ะ
อืม
ทำงานเยอะด้วยเท่าที่แรงทำอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ล้าแล้วก็ไม่ได้อ่อนเพลีย
ค่ะ
ยังมีพลังที่จะทำงานทุกๆวัน
อืม
เป็นคนทำงานทุกวันเพื่ออนาคตค่ะเพราะตุ๊กกี้ไม่รู้ว่าอนาคตตุ๊กกี้จะเป็นตุ๊กกี้ชิงร้อยได้นานแค่ไหน
อืม อืม
วางหมากชีวิตไว้ที่ กี่ปีต้องดูพี่หม่ำค่ะทุกวันนี้พี่หม่ำ47ค่ะ
อืม
อืมอืม
อุ้ย
ยังทำงานอยู่เลย
อ่า
อื ม
และพี่หม่ำก็ยังเป็นคนดังดังมากๆทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับเหมือนเดิมพี่หม่ำคือที่สุดของตุ๊กกี้
อืม อืม
ในชีวิตนี้ในเรื่องคนที่อยู่ในวงการบันเทิงค่ะ
อืม เราเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ยังเฝ้าดูแล้วก็รอคอยที่จะ มีเสียงหัวเราะจากตุ๊กกี้อยู่เสมอ
อื
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ม
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้โชว์แล้ว แผนการจะทำอะไรมั่ง
ไปเป็นกระเป๋ารถให้คุณแม่แทนคุณแม่นะคะ
นะคะ
จะบอกนะคะว่าวันนี้นะคะ รายการเราเนี่ยแซ่บจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะได้รู้จักได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพี่ตุ๊กกี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความพยายามมาก ๆ เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กกี้มาก ๆ เลยวันนี้ที่มาร่วมแซ่บกับเรา แล้วก็รวมถึงพี่มัมด้วยค่ะ ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ ก่อนปิดรายการคืนนี้นะคะ เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ จากมูลนิธิ King Power นะคะ ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยค่ะ ร่วมบริจาคนะคะ ในโครงการจัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงงานจำลองนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษาค่ะ
โดยสามารถสั่งจองพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานจำลองได้นะคะตามสถานที่แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างจอโทรทัศน์นี้ค่ะ
และวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้านะคะอาซาว่าค่ะ Topshop Miss Selfish ค่ะ และเครื่องประดับร้านจีค่ะ
คืนนี้พวกเราคงจะต้องลาไปก่อนนะคะด้วยเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขมากๆกับสามแซ่บค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โพลิพัทจัดให้